ฮัลโหลที่รัก มาตามสัญญาค่ะ สายฝอ พอไหม <laughs> สวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ การมื้อนี้อุ๋ยกะสิพาพี่น้องสาวๆนะคะ มาแต่งหน้าสายฝอ ลุคสายฝอแบบว่าถ้าแต่งหน้าลุคนี้ไปดินเนอร์ ไปปาร์ตี้รับรองว่าคุณจะไม่นก <laughs> เป็นการแต่งหน้าแบบบางเบาค่ะ เพราะว่าอุ๋ยบ่ได้ใส่ครีมรองพื้นหรือหยังเลยนะคะเพื่อนๆสิไป adapt ใส่ครีมรองพื้นใส่หยังก็แล้วแต่นะคะ แต่ของอุ๋ยเนี่ยคือแป้งล้วนๆนะคะ แป้งแล้วก็ blush on blush on blush on นะคะ ปัดแก้มแล้วก็อายแชโดว์แค่นั้นเองนะคะก็อาจจะยาวสักหน่อยนะคะ คลิปนี้เพราะว่าอุ๋ยอยากจะเห็นให้พี่น้องเห็นว่าอุ๋ยเฮ็ดจังไดแน่พี่น้องก็สิได้เอาไปเฮ็ดตามได้นะมื้อนี้สีปากก็อาจสิบ่นูดเท่ามื้อนั้นนะคะ เพราะว่าลิปหมดค่ะพี่น้อง <laughs> เขียนปากใหญ่โพดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าลิปหมดก็ยังว่า <laughs> ก็เลยเอาสีมา mix กันก็เลยได้ออกมาลักษณะนี้ก็โออยู่นะเลิศอยู่นะคะเลิศอยู่นะคะ แบบแต่งง่ายๆ แต่ออกมาสวยค่ะ เห็นไหมแต่งไม่ถึง 10 นาทีนะคะ ถ้าแต่งกันจริงๆอ่ะไม่ถึง 10 นาทีปูดปาดปูดปาดเพราะว่าอุ้ยใส่อุปกรณ์อุ้ยกันนี่แหละค่ะ หานิ้วเฮ้านี่แหละ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยนะคะ Let's go
ใดๆคลิปนี้ก็อัดไว้นานแล้วนะคะ ตั้งแต่ยังไม่ตัดผมเนาะแต่ตอนนี้ตัดผมแล้วนะอ่ะเราก็จะมาลงแป้งกันก่อนเลยนะคะ คลิปนี้อย่างที่บอกไว้นะคะ จะไม่ได้ลงครีมรองพื้นไม่ลงใดๆเลยลงแป้งอย่างเดียวนะ ลงแป้ง แป้งผสมครีมรองพื้นนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะมาลงคิ้ว คิ้วเนี่ยก็วาดเอาตามชอบใจเลยเด้อพี่น้อง ตามโครงคิ้วตัวเองง่ายสุดนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าจะพากย์ทั้งไทยทั้งอีสานนะ เพราะว่าพยายามพูดไทยแล้วมันไม่จบ <laughs> มันบ่แล้วพี่น้อง <laughs> เออ เอาทั้งไทยทั้งอีสานไปด้วยกันเนี่ยนะอ่ะก็คือวาดตามโครงคิ้วของตัวเองอ่ะดีที่สุดง่ายที่สุดนะคะ พวกเธอหัวคิ้วฉันเข้มไปฉันก็จะลบออกนะอ่ะทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการ contour ก็ใช้แป้งอีกตามเคยนะคะ เป็นแป้งผสมครีมรองพื้นแต่ว่ามันเป็นสีเข้มกว่าสีผิวของเรานะเอามาใช้เป็น contour แทนนะคะ อันนี้เป็นวิธีง่ายสุดจะได้ไม่ต้องลงแป้งหนาจะได้ไม่ลงแป้งเยอะนะคะ ก็ contour ไปเลยค่ะ ปาดดั้งปาดโหนกคิ้ว ไม่ใช่โหนกคิ้วเขาเรียกอะไรนะเออโหนกคิ้วนั่นแหละ <laughs> นะแล้วก็เอาเอฟองน้ำตัวเดิมนะคะ ก็ตบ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 นะ เออ ตบตบตบให้เรียบร้อย ให้ละมุนละม่อมเห็นไหมแก้มเราก็จะตอบจะเรียวขึ้นมาทันทีทำ contour แก้มลักษณะนี้เขาเรียกว่าไอเป็นไอแฟชั่นนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ โมเดลนะ model chic นะคะ เป็น model chic มันไม่ใช่ baby chic นะ เดี๋ยว baby chic จะอีกแบบหนึ่งนะคะทีนี้เราก็ลงไอ้ blush on นะคะ ลง blush on แล้วเราก็มาเปิดไฟให้ตาโดยการใช้สีขาวโดยการใช้สีขาวเกลี่ยให้ไล่สีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เกลี่ยไล่สีขึ้นไปขาวจากแล้วก็เข้มขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีน้ำตาลตบหางนะคะ ตบหางขัดเบ้านะ ขัดเบ้า เอาจริงๆ ลุคนี้เนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ติดขนตานะ ไม่ได้ติดขนตา แล้วก็ไม่ได้ติดเทปสองตาสองชั้นด้วยนะคะก็จะเอาแบบธรรมชาติแบบนี้เลย แต่ว่ามันจะออกดูเป็นสายฝอนิดๆนะ เพราะว่าไอ้ contour เขาเรียกอะ modern chic ใช่ไหม modern chic ลักษณะนี้เขาเรียกว่า modern chic ไม่ใช่ baby chic นะ แต่คนไทยคนเอเชียเราจะชอบ contour แบบ baby chic นะคะ ก็คือจะเป็นแก้มอุ้มๆน่ารักน่ารักนะ อันนี้จะเป็นแก้มเรียวๆแบบฝรั่งฝรั่งนะคะทีนี้เราก็จะใช้แปรงนะเป็นผู้ปุ้มๆหน่อยมา blend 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 ให้สีทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ ลง shimmer นิดนึง ลง shimmer นิดนึงให้มันพอว้าวๆอยากได้สีใดก็เอาใส่สีนั่นละพี่น้อง อีฉันชอบสีออกแดงๆเรื่อยๆเรื่อยๆออกทองๆหน่อยอีฉันก็จะเอาตามนั้นนะคะแล้วทีนี้เราก็จะมาลงไฮไลท์ตรงโหนกคิ้วของเราด้วยนะ แล้วก็ลงตรงหัวตาด้วยเพื่อความสว่างให้ตาเรามีสดใสนะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ปากค่ะ เราจะวาดปากแบบว่าปากบานๆหน่อยนะ ปากเขาเรียกว่าปากอวบอิ่มใช่ไหมเออ ปากอวบอิ่ม อยากได้อวบแค่ไหน อยากได้อิ่มแค่ไหนก็วาดออกไปเท่านั้นนะ ก็เพราะว่าทุกวันเนี้ยมันแฟชั่นมันจะเน้นปากอวบอิ่มกันเนาะเออ เราก็จะวาดออก อันเนี้ยคือเอาจริงๆนะสีหมดนะ สีลิปสติกหมดก็จะผสมประสานกันเอา นี่เอาสีแดงมาตัด อันนี้แค่ขอบปากนะ ขอบปากก็ปาเข้าไปกี่สีแล้วเนี่ย เพราะว่าสีมันหมด <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เราสวย เราสามารถประยุกต์ได้นะคะ เราสามารถประยุกต์ได้ ยังไม่แล้วใจพี่น้อง เออ ขอสี nude nude สีชมพูตุ่นตุ่น nude nude อ่ะมาเติมอีกทีดูซิว่าเป็นยังไง อันที่จริงน่ะสีที่ตั้งใจเลยนะก็คืออยากได้สีนูดนะสีนูดจะไอชมพูออกน้ำตาลเรื่อยๆแค่นั้นเองนะแต่ที่นี่มันหมดก็เลยจำเป็นที่จะต้องประดิษฐ์ประดอยเอาสีนู้นมากบสีนี้ลองไปเรื่อยๆนะเออเอาสีแดงมาแตะเข้าไปตรงกลางริมฝีปากให้มันดู healthy หน่อยอ่ะทีนี้มากรีดอายไลเนอร์นิดหน่อยให้มันพอดูเออดูแบบเออตาคมเข้มขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่ได้ติดขนตา แต่ว่าเราก็อยากจะตาดูกลมอ่ะดูตาดูคมอ่ะส่วนตาล่างนะคะกรีดมาถึงแค่กลางตาดำก็พอนะคะ เราจะไม่กรีดให้มันทั่วตานะแค่กลางตาดำเพื่อที่จะให้ตาเราแลดูยกขึ้นนะคะ แล้วก็จะมี inliner สีขาว เพื่อทำให้ตาเราดูโตขึ้นนะนี่มันเป็นวิธีแบบง่ายๆ เห็นไหมว่าไออีฉันนะใช้ 5 นิ้วเลยนะ ใช้มือตัวเองนี่แหละง่ายสุดเลยอันนี้คือจะแต่งหน้าไปยิม <laughs> อ่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว ต่อไปเรามาเก็บความเรียบร้อยนิดนึง เอาสีน้ำตาลเรื่อยๆอ่อนๆนะ มาเกลี่ยสันด้งสันดั้งให้มัน ลิงก์กับคิ้วของเรานะคะ ให้มันดูดี ว่างั้นเถอะ ให้มันดูกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน ว่างั้นเถอะ ต่อไปเป็นอะไร อ้อ ได้แล้วไง เนี่ย เอา shimmer มาช่วย <laughs> เอา shimmer คือหาลิปสีนูดไม่มีแล้ว มันหมดแล้ว ก็เอา shimmer มาช่วยได้นะคะ มันดัดแปลงได้ มันสวยได้เหมือนกันแหละ ทีนี้เราก็จะมีเก็บคิ้วนิดหน่อยนะ เก็บคิ้ว contour คิ้วนิดหน่อย ก็ใช้แป้งสีขาวนะ ใช้แป้งสีขาวเก็บความเรียบร้อย กรีดตรงใต้ตานะ กรีดใต้ตา ตรงคางนะ ตรงกรามเราอะนะ แล้วก็เกลี่ยแป้งส่วนเกินออกละมุนละไมนะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นดูความเรียบร้อยสิว่ามันโอยัง ถ้ายังไม่โอก็แต่งแต้มไป ยังพอมีเวลาอยู่ เสร็จแล้วเราจะมาทำยังไงเอ่ย เราจะทำให้มันเรียวมากขึ้น โดยการลงไฮไลท์แก้มของเราเนี่ย หน้าเรามันก็จะออกเป็นฝรั่งไปเลยนะคะ ออกฝรั่งออกผิวสีไปเลย ทีนี้เราก็จะใช้ bronzer นะ bronzer ตบใต้คาง ใต้คิ้ว ไม่ใช่ใต้คาง ใต้แก้มของเราอีกทีหนึ่งนะ มันก็จะทำให้แก้มเราคมชัดขึ้นนะ มันจะออกเป็นสายฝอแบบผิวสีไปเลยนะ เนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ตอนเนี้ยเสร็จแล้วเลย เสร็จแล้วเลย สเปรย์เลย ทีนี้สเปรย์เลย ไม่มีอะไรยากนะคะ ลุคเนี้ยไม่ถึง 10 นาทีนะ เอาจริงๆ แต่งเสร็จแล้วก็จะไปไหน จะไปยิมต่อเนี่ย ใช่ไหม หรือจะแต่งหน้าแต่งตา หรือจะทำผมยังไงก็สุดแล้วแต่เลย ทีนี้แต่อีฉันจะไปยิมไง อีฉันก็จะรวบผมรวบตึงไปเลยนะคะ เป็นยังไง ก็ได้แต่หวังว่าคงจะชอบนะ คลิปสนุกๆ แบบนี้นะ ไปขุดเจอถ่ายไว้ตั้งนานละ
นะคะ เซ็ตผมเตรียมตัวไปยิมนะคะ นี่แต่งหน้าไปยิมโดยเฉพาะเด้อเนี่ยพี่น้องเอ๋ย กะเอนจอยนะคะ พากันลองเอาไปแต่งเบิ่งนะคะ ก็หวังว่าพี่น้องสิได้รับความรู้ ได้รับทริคเล็กๆน้อยๆในการแต่งหน้าแบบง่ายๆ แบบบ้านๆน้องอุ๋ยนะคะ นะ กะขอบคุณหลายๆนะคะ สุผู้สุคนที่อยู่นำกันจนจบคลิปนะคะ กะถ้ามักจังใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อค่ะเด้อ หรืออยากให้อุ๋ยแต่งหน้าลุคใด มีลุคใดที่อยู่ในใจมาให้อุ๋ยเบิ่งเป็น reference ก็ส่งมาเลยค่ะ เดี๋ยวอุ๋ยจะพาแต่งนะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ